ตำนานจั้งไห่ซีซั่น2มีลุ้น ผู้กำกับและทีมงานเผยคำตอบล่าสุด ถ้าจะพูดถึงซีรีส์ที่ร้อนแรงที่สุดตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนที่ผ่านมา คงไม่มีเรื่องไหนจะเด่นเกินตำนานจั้งไห่อีกแล้วด้วยเรตติ้งที่มั่นคง ความนิยมทะลุทุกแพลตฟอร์ม และเสียงชื่นชมจากสื่อกระแสหลักทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ถูกยกให้เป็นซีรีส์ย้อนยุควางแผนอำนาจที่โดดเด่นไม่แพ้ ซีรีส์มหาบุรุษพลิกแผ่นดินในอดีตเลยทีเดียว เมื่อผู้ชมได้ชมจนถึงตอนจบ ก็จะพบว่าซีรีส์ทิ้งปมหลายอย่างไว้ให้ขบคิด และปลายเปิดแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครจั้งไห่ที่รับบทโดยเซียวจ้าน ซึ่งไม่ได้ทำลายลันจกรกุ่ยทิ้งตามที่ทุกคนคาด แต่กลับเลือกที่จะศึกษาเบื้องลึกของมันต่อไป นั่นคือการเปิดประตูสู่เรื่องราวบทใหม่โดยสมบูรณ์ หรือการที่จวงจือสิงขึ้นเป็นผิงจินโหคนใหม่ จะเดินรอยตามพ่อของเขาอย่างจวงหลู่อินแล้วกลายเป็นขุนนางผู้ทรงอำนาจหรือไม่ และยังมีการขึ้นครองราชย์ของฮ่องเต้องค์ใหม่ที่มีความทะเยอทะยานซ่อนอยู่เต็มเปี่ยม ความเคลื่อนไหวของราชินีแห่งตงเซี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างจั้งไห่กับเซียงอั้นถูที่ยังไม่ชัดเจนว่าจะลงเอยอย่างไร ตลอดจนภารกิจลับที่เขาทิ้งไว้ให้กวนเฟิง ทุกอย่างเหมือนจะบอกว่านี่มันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เมื่อจบซีซั่นแรกแบบนี้ คำถามที่แฟนๆ ถามมากที่สุดก็คือ ตำนานจั้งไห่ซีซั่น2จะมีไหม ล่าสุด ผู้กำกับใหญ่เจิ้งเสี่ยวหลง ผู้กำกับร่วมเฉาอี้เหวินและโปรดิวเซอร์จางเปิ่นได้ออกมาเปิดใจกับสื่อแล้ว เจิ้งเสี่ยวหลงกล่าวว่าการเขียนภาคต่อยังอยู่ในขั้นตอนการคิดอยู่ครับ ต้องฟังเสียงจากผู้ชมก่อน ผมไม่ได้อยากถ่ายต่อแค่เพราะกระแสมันดี หรือเพื่อจะทำเงิน เราต้องคิดอย่างรอบคอบมากกว่านั้น สำหรับเฉาอี้เหวินเสริมว่าในฐานะผู้สร้าง เราต้องแน่ใจก่อนว่าเราเล่าเรื่องการล้างแค้นและการเติบโตในซีซั่นแรกจนสมบูรณ์ก่อน แล้วค่อยพูดถึงอนาคต ถ้ายังเล่าไม่จบ ก็ไม่ควรข้ามไปฝันถึงซีซั่น2 และจางเปิ่นโปรดิวเซอร์ของเรื่องก็ให้มุมมองว่าทีมของเราจะไม่ถ่ายทำภาคต่อ เว้นแต่เราจะมีบทที่ดีจริงๆ เพราะซีซั่นที่ 2 มันยากกว่าภาคแรกเสมอ และคนดูจะคาดหวังสูงกว่าด้วย ถ้ามันไม่ถึงมาตรฐาน ก็จะไม่มีวันเริ่มถ่ายแน่นอนครับ แม้ทั้ง 3 คนจะไม่ได้ตอบว่าใช่อย่างชัดเจน แต่ก็เห็นได้ชัดว่าทุกคน เปิดกว้างและแอบให้ความหวังเล็กๆ ว่าซีซั่น 2 มีโอกาสสูงมากที่จะเกิดขึ้นจริง เพราะจากกระแสตอบรับที่ดีแบบล้นหลาม และเรตติ้งที่แรงทุกแพลตฟอร์ม ซีรีส์ตำนานจั้งไห่มีฐานแฟนที่แข็งแรงพอจะรองรับการสร้างภาคต่อแบบไม่ต้องสงสัย และในแง่ของบทไม่ใช่เรื่องยากที่จะต่อยอดจากปมที่ทิ้งไว้ในตอนจบ โดยเฉพาะหากมีการโยงเข้ากับจักรวาลของบันทึกจอมโจรแห่งสุสานมากขึ้น ก็จะยิ่งเพิ่มความน่าสนใจแบบทวีคูณ แค่จินตนาการว่าจั้งไห่เก็บลันจกรกุยไว้เพื่อศึกษาต่อ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ความสัมพันธ์ของเขากับเซียงอั้นถูจะจบลงอย่างไร เมื่อจวงจือสิงฟื้นฟูชื่อเสียงของตระกูลได้แล้ว จะกลับมาล้างแค้นหรือไม่ การแย่งชิงอำนาจระหว่างฮ่องเต้องค์ใหม่กับอ๋องหยงหลงจะดูเดือดแค่ไหน และภารกิจที่จั้งไห่มอบให้กวนเฟิงคืออะไร ทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นของพล็อตใหม่ที่น่าติดตาม ไม่แพ้ภาคแรกเลย ดังนั้นคำตอบของคำถามที่ว่าตำนานจั้งไห่ซีซั่น2จะมีหรือไม่ จากน้ำเสียงของทีมงานและแนวโน้มต่างๆ ต้องบอกว่ามีแนวโน้มสูงมากที่จะถ่ายทำต่อ เพียงแต่เพื่อให้ได้ผลงานที่ดีที่สุด ทีมสร้างจำเป็นต้องใช้เวลาในการเตรียมงานนานพอสมควร ดังนั้นแฟนๆ อาจต้องอดใจรอกันอีกสักพักใหญ่ นี่คือข่าวสารอัปเดตนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ